มาเซราติจัดงานเปิดตัวมาเซราติกรันทูริสโมรุ่นใหม่ล่าสุด เมื่อคืนวันที่ 19 เมษายนที่ผ่านมา ณ โชว์รูมมาเซราติแห่งใหม่ใจกลางเมืองมิลาน โดยภายในงานนอกจากจะมีการรวมตัวของเหล่าบุคคลที่มีชื่อเสียงจากแวดวงแฟชั่น วงการบันเทิง กีฬา และดนตรีแล้ว ยังมีการเปิดตัวมาเซราติกรันทูริสโมรุ่นพิเศษ ที่ผลิตขึ้นเพื่อฉลองการครบรอบ 75 ปี และรุ่นพิเศษอีก 3 คัน ได้แก่มาเซราติกรันทูริสโม One of Prisma กับกรันทูริสโม One of Luz ที่ออกแบบโดยมาเซราติเซนโตสไตล์และกรันทูริสโม One of Ouroboros ที่ถูกรังสรรค์ขึ้นจากแรงบันดาลใจสุดแรงกล้า ของฮิโรชิ ฟูจิวาระ ดีไซเนอร์ชั้นนำแห่งวงการสตรีทแฟชั่นของประเทศญี่ปุ่น พร้อมกันนี้ David Beckham นักกีฬาชื่อดัง ที่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็น Global Brand Ambassador ของมาเซราติยังได้เข้าร่วมงานดังกล่าวอีกด้วย เพื่อร่วมสัมผัสมาเซราติกรันทูริสโมรุ่นใหม่อย่างใกล้ชิด เช่นเดียวกับฮิโรชิ ฟูจิวาระ ดีไซเนอร์ชาวญี่ปุ่น ดารัส นักเปียโนและนักแต่งเพลงชาวอิตาลี และมาทิลดา เดแองเจลิส นักแสดงสัญชาติอิตาลีสำหรับรถมาเซราติกรันทูริสโม One Off ตัวต้นแบบทั้ง 3 คัน จะมีทั้งรถยนต์คันจริง และในรูปแบบ 3 มิติ ในขณะที่มาเซราติกรันทูริสโมรุ่นครบรอบ 75 ปี จะมีการตกแต่งด้วยดีไซน์ใหม่ให้มีความโดดเด่น เพื่อยกระดับความหรูหราและความพิเศษมากยิ่งขึ้น